ภาษาอังกฤษเรียกก๊อปปี้
อ่ะสวัสดียี่สิบสามท่าน
ครับ
ก็มาเล่นอะไรละครนอก
ครับ เราอยู่ตลาดย้อนยุค
ละครนอกก็จะใช้
ลิเก
กับอาจารย์อิทธิพันธ์ฮะตอนนี้
ลิเก อ่ะ
แล้วในวังเขาทำพิธี สืบชะตาแกก็มาสะเดาะเคราะห์
มาสะเดาะเคราะห์
อ่าแล้วถ้าในวังเขาบวชทำพิธีเทศแกก็มาทำขวัญนาค
มาทำขวัญนาค
วันนี้แกจะมาทำเรื่องอะไร
ก็จะสาธิตการทำขวัญนาคให้ท่านได้ชมกันเพราะอยุธยาเรากำลังจะหายไปแล้วเรื่องการทำขวัญนาค
ไม่หายหรอกเพราะคนยังบวชอยู่แต่เราจะมาพูดเรื่องพิธีกรรม
เราจะ ยังไง เขาไม่ค่อยมา ครับ
ขวัญนาคก็ต้องมีหมอขวัญ
มีหมอขวัญนะ
ใครเป็นหมอ
เป็นเองนี่ก็เราไกลล้านก็เป็นหมอทำขวัญ
อางั้นเดี๋ยวข้าจะลงไปโกนหัวแล้วข้าจะเป็นนาค
ต้องเป็นอย่างนั้นเลย
คนเราเนี่ยนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อาจารย์ขาวจะบวชแล้วครับ
โกนหัวปุ๊บเป็นนาคเลยนะถ้าใส่ผ้าขาวเนี่ย
ครับ
แต่เมื่อวานข้าไปงานศพที่อำเภอมหาราช
ครับ
อยู่ดีๆเป็นเจ้านะ
เอ้า แสดงว่าตอนดึกกันสิ
ไฮโล
แสดงว่าตอนดึกแล้วเท่านั้นแหละ
ตะกี้โหมลงแล้วใช่ไหมอาจารย์แกว่าทำขวัญนาคนี่มันจะเกิด
เอาเถอะ
มันต้องมีอะไรบ้างมีบายสี
มีบายสีมีนาคแต่วันนี้สาธิตไม่ได้มีบายสีก็ท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้ว
อ๋อไปจะต้องใช้เสียง
ครับแต่ผมนี่ผมนี่มาจากแค่พรพิรมเพราะว่าพรพิรมเนี่ยเป็นศิลปินของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเป็นลูกศิษย์
มี แกเป็นศิลปินแห่งชาติแกเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
เป็นลูกศิษย์
ข้าเป็นลูกศิษย์อีกแบบหนึ่ง
ยังไง
อาจารย์พรพิรมเป็นศิลปินแห่งชาติทางด้านการเอาเพลงราชนิเกิงไปประกวดแข่งขันกับชายเมืองสิงห์อาจารย์ชายเมืองสิงห์
ครับ
เราอยู่กับอาจารย์อิทธิพันธ์ครับตอนนี้
ไปทำด้านแตรวงลำวงย้อนยุคคือวง
ครับ
กำลัง
โมเดิร์น
ฮะ
แต่อาจารย์พรพิรมคนอยุธยานะครับอยู่วัดอโยธยาตรงนี้
แสดงตลกนะครับ ตอนนี้ฮะ ตลกย้อนยุคนะฮะ
ท่านพื้นฐานท่านมาจากลิเกและท่านก็ไปผสมเพลง
ครับ
แล้วก็ร้องเพลงอ้าวอาจารย์ไกรลาศเพลงแรกที่ดังนึกถึงอาจารย์พรพิรมเพลงอะไร
ครับ บัวตูมบัวบาน
อาจารย์เพลงนี้เอาครึ่งเพลง
อันนี้เดียว
อันนี้เดียวนี้เดียว
เดี๋ยวจะไปเปลืองเวลาเขา
เขาไปเขาจะได้รู้อาจารย์พรพิรมคือใคร
ลงเรือน้อยลอย เดี๋ยว
อาจารย์ช่วยอาจารย์ดนตรีช่วย
ครับผมไอ้หนูเครื่องเสียงไปไหนหมดเนี่ย
ใส่ใส่ใส่เอ็กโคใส่อะไรสักหน่อย
ฮัลโหล
ไอ้น้องเครื่องเสียงก็ไม่ได้หามาฟรีนะลูกช่วยดักช่วยหน่อยลูกเออ เออท่านผู้ว่าครับกรุณาพิจารณาเครื่องเสียงด้วยมันไม่ค่อยทำงานนะครับ พี่พาดมาทำงานด้วยนะเขาร้องอะไรก็ช่วยเล่นไม่ใช่นั่งเล่นเกมไอ้ ติ๊กต็อก
ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนี่คือลูกศิษย์พรพิรมแต่ผมเป็นด้านวิชาการแต่คนนี้นะ ถ้าพรพิรมไม่เพลงอะไร
ลงเรือลอยลอยลม ในสายชนห้วยลา นมีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบจบจบ เดี๋ยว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 
อะไรแล้ว
ใช่ละ บัวตูมบัวบานอีกเพลงนึงนะดิครับ
โอ้โห
ไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวต้องอีกเพลงนึง
เพลงนี้ดังที่สุดแล้วนะ
บัวตูมบัวบานเนี่ยฉันเคยร้องไห้เลยสมัยนั้นแม่ใช้ไปเก็บบัว
อ๋อ สมัยก่อนมันก็ไม่ชอบผู้หญิงไง
อ่าอ่าสมัยตอนอะไรท่านผู้ว่าท่านฟังอยู่เพราะว่าตอนนี้ท่านกำลังจะไปแตกเงินมาติ๊บ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟัง
บัวตูมบัวบานแล้วเพลงอะไรอีก
เออ
ของของอาจารย์พรพิรมอ่ะอีกสักเพลงนึง
มีหลายเพลงเลย ครับผมแหมก็ที่ที่เขารู้จักกันนะตลาดรักลำเพลงไม่ค่อยได้รู้จักแต่ที่จะรู้จักคือเพลงอะไรรู้ไหม
อ่า
น้ำตาลาไฟไง
น้ำตาลาไฟอาจารย์พรพิรมแต่งเพราะว่าท่านต้องจากออกจากอยุธยาแล้วไปอยู่กรุงเทพและท่านเป็นลูกศิษย์วัดพิเรนจะต้องมีการไหว้ครูดนตรีนาฏศิลป์เป็นร้อยวง
เออ ครับ
และที่นั่นเป็นศูนย์รวมและอาจารย์พรพิรม
อ่ะมาดูอาจารย์อิทธิพันธ์นะฮะ
ก่อนที่ท่านจะ มรณะท่านเป็นพระนะครับท่านบวชที่วัดจีนและผมเป็นลูกศิษย์
ครับ
เอางี้คุยนานไม่ดีไอ้หนูขึ้นเสียงพร้อมยังลูกถ้าไม่พร้อมจะได้ผู้ว่าสั่งมึงย้ายไปเลย
แสดงตลก ตลาดย้อนยุคนะฮะ
ทำงานกันหน่อยไม่ใช่ผู้ใหญ่มาพูดแล้วปล่อยกำนันฟัง
ครับ
ดนตรีทำงานยังเลิกเล่นเกม
ไอ้หนูผู้หญิงขึ้นมาเลยลูกผู้หญิงผู้เลยเดี๋ยวเราจะฝากไป
อีหน่อยหนูขึ้นมาเป็นเพื่อนลูกสาธิตคือนี้อาจารย์พรพิรมเป็นครูของผม
ครับ
ผมสัมภาษณ์ใครตายหมดนะ
อ้าว ยังไม่พูดอย่างนี้ล่ะเออ
หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อทิมหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพลหลวงพ่อรวยนี่ผมไปสัมภาษณ์หมดนะ
เออ
เป็นไง
ก็ยังอยู่
ก็เหลือแกแหละ
ปีนี้แกไปแน่ดูแล้ว
ผมชอบเอาแม่หายไปแล้ว
พูดเยอะ
ที่ที่นั่งอยู่นี่นี่ไม่คิดจะไปไหนกันเลยเหรอ
เขาเริ่มจะไปเขาเบื่อแกพูดเลยนะ
เหรออ่ะอันนี้คือมันจะเป็นการปูพรมให้ท่านผู้มีเกียรติได้เข้า
อันนี้มาแล้วเนี่ยแหมทำขวัญมันก็ต้องมีผู้หญิงด้วย
หนูหนูมานั่งกับครูไว้ไว้แกนั่งนะกลาง
ครับครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับแค่มีมารยาทของสังคมไทยแค่นั่งอย่าขยับครับ ตะปูมันจะเกี่ยวไอ้นั่นครับ
เกี่ยวอะไร
กางเกง
เออ
โอ้โหแล้วหมอขวัญผู้หญิงสวยแล้วแกเป็นอะไรเนี่ย
เอากระหม่อมผู้ชายก็ต้องโหรา
เอาเพลงนั้นเอาเพลงอาจารย์พรพิรมก่อนเดี๋ยวผมจะลงไปทำคุมแสดง
อ่าลองไปฟังดู
คือนี้ปูพอให้ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าใจ
ครับ
ในสำนักพระราชวังการแสดงปี่พาทย์ราชโพลหรือโขนละครเนี่ยเป็นของสำนักแต่พอออกกำแพงเมืองปุ๊บจะมีคนอย่างอาจารย์ไกรลาศอาจารย์พรพิรมเขาเรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาดนตรีปี่พาทย์ราชโพลไปเล่นก็เป็นละครนอกคือนอกวังก็จะมี
ครับ
ละครมีลิเก
ครับ
แล้วก็ในรัตนโกสินทร์ก็จะมีเรื่องของลิเก ทรงเครื่องก็คือก๊อปปี้ไปจากในวังไอ้ไอ้น้องถ่ายรูปครูใช่ไหมต้องมึงยิ้มด้วยเออเดี๋ยวเออคนที่มาถ่ายรูปผมนี่ต้องไหว้สามทีนะไม่งั้นรัศมีมันจะเกิดขึ้น
ครับ
ฉับพลันทันทีเอางี้เพลงตะกี้นี่ก่อนอาจารย์พรที่เราต้องไหว้ครู
ได้แต่ว่ามันต้องเริ่มพิธีก่อน
อ๋อเหรอ
เออต้องเริ่มพิธีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นใครเขาต้องลงหรือไง
ต้องดึกดึกต้องดึกดึกแกนั่งอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวอันนี้เรียน
สัญลักษณ์ของงานบวชเนี่ยมันต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับงานบวชก่อน
งานบวชเนี่ยคนอายุยี่สิบถึงจะบวช
ครับ
งั้นคนสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะเขาบอกห้ามมีเมียก่อนบวช
ครับ
เขาเรียกห้ามบวชก่อนเบียด
อย่างงาน
อ่าสมัยนี้เด็กมันเบียดก่อนบวช
ครับ
คือจะต้องร่ำเรียนวิชาความรู้พออายุยี่สิบปุ๊บพุทธบัญญัติให้บวชโกนหัวพ่อเขาจะดีใจ
เออ
เออเขาจะไปจำนองที่จำนองนาซื้อผ้าไตรแล้วต้องจ้างแต่วงนี้มาทีหลังต้องมีกองยาว
ครับ
มีดนตรีปี่พาทย์แล้วก็หมอขวัญหมอขวัญนี่ต้องจอง
ครับ
หมอขวัญนี่เป็นของภาคกลางทางอีสานจะเป็นหมอขวัญสีสีมือนี่เป็นเบอร์เดเป็นสีวันจังสั้นจังซี่แต่ถ้าทางเหนือก็ก็จะโอ้ยก็ว่ากันไป
เออ ครับ
งั้นของภาคกลางเราจะไปทำนอง
เป็นทำนอง
งั้นทางพระเทศเขาก็จะเทศทำนองอีกอย่างหนึ่งแต่หมอขวัญเล่าให้ฟังที่หมอขวัญมาเริ่มจากไหน
หมอขวัญนี่ก็จะเริ่มจากการชุมนุมเทวดา
ไม่ใช่เดี๋ยวแกมายังไงต้องมีสำนักเรียนไอ้ชุมนุมเทวดาเนี่ยพระสวดมนต์ก็ต้องชุมนุมเทวดา
แกนี่ท่านแหลกไปเรื่อยเดี๋ยวก็
ไม่ใช่ก็จะบอกไงว่าหมอขวัญเนี่ยเขาเริ่มมาไงหมอขวัญนี่ต้องเรียนมีสูตรมีที่เออ
เอาต้องเรียนสิต้องเรียนและสำคัญต้องบวชเรียนแล้วคนที่จะมาเป็นหมอทำขวัญเนี่ย
แกก็บวชมาแล้วทีเนี่ย
อ้าวไม่บวชจะไปได้ไงเล่า
เอาทิศ
อ้าวที่
เออของบวชแล้วต้องเป็นทิศ
ครับอืม
บวชบวชวัดไหนแล้วแก
ผมก็บวชวัดท่านแถวแถวท่าเรือโน่น
อ๋อบวชบวชทั้งแถวเลยที่วัดริมน้ำบวชหมด
เออ ทั้งแถวเลยบวชกันหมดเลย
เอาบวชเรียนแล้วก็เรียนเรื่องของพิธีการก็ต้องมี
ครับ ผมก็เรียนมาจากอาจารย์พรพิรม
อ่าต้องมีขั้นตอนทำขวัญ
ครับ
เพลงอะไรบ้างเพลง
เขาก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ชุมนุมเทวดามาเลยแล้วก็เคารพครูบาอาจารย์
อ่า
เออแล้วถึงจะเล่าเรื่องว่าเออมนุษย์เราเนี่ยเออ
ปฏิสนธิ
อาปฏิสนธิว่าก่อนที่จะมาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมีบุญอย่างไรทำไมถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์หญิงหรือชาย
อ๋อที่พ่อแม่เอากันเนี่ยนะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เออพูดพูดพูดคือที่แต่งงานกันแล้วก็มีลูก
เอาใจ ครับ เออ
ก็พูดถึงเทวดาพระนางสิริมหามายามีเทวมีช้างมา
ครับ
ก็คือเล่าเรื่อง
อืม
แล้วก็ พระพุทธเจ้าเกิดมาเก้าช้างเจ็ดอย่างตอนนี้มันเกี่ยวกับนาคสินาค
ครับ
นาคมาไง
เอานาคก็ต้องอายุครบนาคพญานาคเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่คำว่าเรื่องว่านาคเนี่ยเนาะคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าบทบาลีเขาว่ากันไว้ว่านาคเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ใน
เพ
บาดาล
ชรเพชรแกไม่ได้รู้เรื่อง
อ้าว แกก็รู้ไปหมดก็จะถามทำไมไม่เล่าเองวะ
ท่านผู้
นะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ประวัติศาสตร์คำว่านาคเนี่ยอาจารย์ไกรลาศก็จะพูดเรื่องพญานาคแปลงกายมาขอบวช
ครับ ครับ อ่า
นาคกลายเป็นว่างู
ครับ
หรือพญานาคนาคก็อยู่ใต้บาดาลก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ท่านได้เสวยข้าว ดูทุกข์กับเป็นข้าว
ครับ
มาทุกปายาตเสร็จแล้วท่านก็นำถาดรอยน้ำที่มัน
อืม ครับ
เขากินอย่างเดียวเขาเขาลุกเขากลัวเก้าอี้หาย
ครับ
เดี๋ยวพูดไปท่านผู้ว่าก็นั่งอยู่ด้วยนี่นี่ทำไงใครทิพย์นี่นั่งกับพื้นเลย
ในโบราณเขาเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วก็ไม่มีที่จะกินกันเนาะเอออ่ะแต่แรกแต่แรกแต่แรกพี่บวชหน้าก็
โลกนี้ ไม่มี อะไรแล พันแปร เรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหว เว้น วัน วายที่ไม่มีสงบ มีแต่รบราฟัน อายุคงสั้น เข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลกลงไปไม่ขอ ใจ ดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชักตรัสใจหนี ขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ เนี่ยแหละเขาต้องว่าก่อน เขาต้องว่าอย่างนี้ก่อนให้ท่านได้ฟัง
ฉันนึกว่าจะร้องให้จบเป่ายานั้นไปข้างเดียวแล้ว
เป่าไว้เถอะ
ก็คือคนยี่สิบปีต้องบวช
ครับ
อาการบวชต้องมีอะไรบ้างแกเล่าให้ฟังที่ว่าต้องมีทำไมต้องมีบายสีต้องมีไอ้นั่นไอ้นี่ แล้วก็อะไรเนี่ย
มันเป็นพิธีกรรมมันเป็นพิธีกรรม
แล้วคนอยุธยาน้ำท่วมหน้าบวชเขาบวชกันยังไงเล่าสักแป๊บนึงเป่ายาอีกข้าง
<laughs> เราจะเริ่มเลยแหละแก
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ <laughs> ครับไอ้โดไอ้ฟุ้งอีกนิดหนึ่งฟุ้งอีกนิดหนึ่งนะ
เอางี้เอางี้ท่านผู้ว่าท่านมานานแล้วท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านใครใครเคยบวชแล้วยกมือท่านหน่อยดิ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีบวชสักคน ใครเคยเบียดแล้วยกมือดิรู้จักเบียดไหมเออเบียดก็คือเอาเมียก่อนบวช
เดี๋ยวให้หมอหญิงแกร้องเออ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันจะลงไปก่อนเพราะว่าฉันจะไป
ครับครับ
คืองี้ท่านผู้มีเกียรติวันนี้อาจารย์ไกรราชพรพิรมเป็นลูกศิษย์พระพรพิรมอาจารย์พรพิรมเป็นครูของผมในเรื่องของศิลปินแห่งชาติอาจารย์พรพิรมเป็นครูลิเกเป็นครูที่ร้องเพลงไทยประยุกต์โดยเอาดนตรีสายทางเพลงปี่พาทย์ไปเล่นเพลงลูกทุ่งและอาจารย์ชัยเมืองสิงห์เป็นนักดนตรีที่ใช้ดนตรีแปลงไปใช้ในเรื่องของดงแตรวงมาร้องคู่กันก็เมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วก็มีข่าวคึกโครมว่าเรื่องการอนุรักษ์นิยมก็เป็นเรื่องของการเมืองดนตรี ไอ้หนูปรับดนตรีให้ดีลูกเพราะว่างี้แต่มันมันเวลามันจำกัดเดี๋ยวอาจารย์ไกรลาศจะสาธิตการสู่ขวัญงานบวชผมก็จะเรียนท่านผู้มีเกียรติประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเขาเรียกว่าลูกเทวดาสามีภรรยาแต่งงานกันก่อนจะมีลูกนี่ต้องไปขอพระขอเจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกเทวดามาเกิดขอให้ได้ลูกผู้ชายจะได้รับใช้ในราชการพอบวชเรียนแล้วจะได้เข้ารั้วเข้าวังเป็นทหารเป็นเสมาเป็น เป็นทหารเอกองครักษ์เป็นถึงทหารเสือพระมหาราชางั้นบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ทรงอุปสมบทเหมือนกันวันนี้อาจารย์ไกรลาศก็จะถอดเทปถอดผ้าออกมาว่าออกจากวังแล้วในวังเขาทำพิธีก็เรียบง่ายแต่ชาวบ้านเราก็ลูกเทวดาเนาะเกิดมาใครมีเงินมีทองต้องจ้างหมอขวัญมีดนตรีปี่พาทย์มีหมอขวัญหมอขวัญก็จะทำพิธีในเรื่องของตั้งแต่กำเนิดเกิดก่อเล่าเรื่อง จนถึงเวียนเทียน เวียนเทียนเทวดาหมายถึงเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงมารับรู้ลูกของฉันจะได้บวชเข้าสู่อุปสมบทเป็นนิสัยของคนไทยงั้นชายไทยทุกคนเมื่ออายุยี่สิบปีต้องบวชพอยี่สิบเอ็ดปีไปไล่ทหาร งั้นวันนี้ไม่เสียเวลา ที่ผมลงแล้วเนาะแต่ข้าหิวน้ำมากเลย อาจารย์บุญเกียรติเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ข่าวมาอีก
ครับ ฉัน
อาจารย์แกราช
แกมาไงพรุ่งนี้ฉันได้ไม่มา
ถ้าแกไม่มาข้าก็จะได้ไปทางโน้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่มาเล่าแม่มาแล้วนี่แม่จ๋า
ครับ
จะคล้องพวงมาลัยแล้ว
<laughs> เอาไปนั่งก่อน
เดี๋ยวติดหน้าเขาจะบวชต้องคล้องพวงมาลัยอ่ะ
ครับ
อ้าวแม่ลืมตังค์อีกงั้นท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่วิธีการทำบุญกับเราก็สมัยนี้เขาคนคนอยุธยาจังหวัดเดียวกับอ่างทองแล้วก็ใกล้เคียงต้องคล้องพวงมาลัยแต่ก่อนสองสามพวงนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นร้อยพวงงั้นท่านผู้มีเกียรติที่มี คิว อาร์ code มีตังในนั่นเดี๋ยว แกแกแขวน คิว อาร์ code นะ
ครับครับ
แล้วก็คล้องพวงมาลัย วิธีการสู่ขวัญนาคหมายถึงเล่าเรียนสอนวิชาโดยอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีอาจารย์ จินกรไกรลาศแล้วก็อาจารย์พรพิรมก็ถ่ายทอดเห็นประเพณีวัฒนธรรมต้อง กลัวกินเวลาแกอาจารย์ปีพาด
ครับ
จ้างมาแล้วให้แกทำงานบ้างมัวแต่เล่นเกมอ้าวช่วงนี้อาจารย์ขาวไปก่อนเข้าสู่พิธีกันอาจารย์เล่าให้เลยนะตั้งแต่สู่ขวัญนาคเนี่ยจะทำอะไร ไหว้ครู เบิกแล้วก็ไล่ไปตั้งแต่กำเนิดเกิดไปจน บวชว่าแม่ทุกข์ลำบากยังไงเจ็บท้องตั้งครรภ์ตั้งแต่เก้าเดือนเลี้ยงมาจนถึงยี่สิบปียี่สิบปีจะบวชในลูกเทวดาพอลูกเทวดาได้ไปบวชพอบวชเสร็จถึงได้ไอทิศเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขาบวชกันกี่เดือนน่ะ
โอ้ยต้องหนึ่งไตรมาสสามเดือน
สามเดือนสมัยนี้เขาบวชกันไง
สามวัน
ว่าหลานทั้งหมดสิบสี่วัน
เออ เออนั่นแหละเขามีโรงเรียน
ใครบวชสามวันยกมือบวชหน้าไฟแล้วแกก็พูดเอางั้นท่านผู้มีเกียรติเดี๋ยวอาจารย์ขาวลงก่อนอาจารย์ไกรลาศขยับมาทางนี้
ครับ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
อาปีพาดทำงาน
ครับผม
ท่านผู้มีเกียรติครับเข้าสู่พิธีการสาธิตการทำขวัญนาค อาจารย์ขาวเป็นผู้จัดการวังช้างเดี๋ยวจะไปคุมการแสดงเวทีโน้นแต่อาจารย์ไกรลาศนี่เป็นสาธรรมิกเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ที่มีเสียงดีที่สุดในประเทศไทย
อย่างงานเลย
ผมตั้งให้ผมตั้งให้
ครับครับ
แล้ววงปีพาทย์นี้เป็นวงปีพาทย์ครูชื่อวงอะไร ถ้ามีงานบวชงานอะไรวงนี้ฟรีครับ เล่นฟรีอาสวัสดีวันนี้ไหว้ครูอ้าวอาจารย์ขาวไปแล้วขอเสียงปรบมือ
ครับผม น่าจะ
เบาไปเบาไปดังกว่านี้หน่อย
น่าจะไปตั้งเมื่อวานแล้วแก
นั่นเขาเรียกตบมือไล่แล้วเอาไปแล้ว อ้าวอาจารย์ไกรลาศลุย
อ่ะ ก่อนเริ่มพิธีอ่ะฝากโชว์เสียงหมอผู้หญิงก่อนนะ
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
วันนี้ทีมงานไกรลาศพรพิรมนะฮะมาสาธิตให้ท่านได้ฟังกันปกติก็งานแน่นไม่ค่อยได้มีโอกาสถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ามาก็จะมากันก็วันธรรมดาเนาะวันนี้ก็เลยมีโอกาสมาสาธิตนะฮะนำทีมมาเลยเป็นวงปีพาทย์เดี๋ยวนี้ก็ใช้แตรด้วยอ่ะฟังสักเพลงหนึ่งก่อนเลยครับ
เวทีตลาดย้อนยุคครับ
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่า คนเห็นหน้าคง เซ็ง เธอกองมานาน ขอ คนพานนักเลง บางเห็นก็ เป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม ไปคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี เพราะเห็นดีเห็นงามพี่น้องเขาเคยมองข้ามทุกอย่างฟังข่าวเล่าลือ ก็วัยรุ่น
สวัสดีครับผมพรศักดิ์
เอาพันเอาคนมาฝาก
อยู่ในบรรยากาศงานมรดกโลกครับ
บวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่อว่าชา ว่าจะก็ล้างมือ ก่อนก่อนนั้นเป็นคนดื้อ ก็คือลูกชายที่ดี บวชแล้วคราวนี้เป็นที่แน่นอน นาคจึงบอก
เขาเป็นเป็นทั้งลิเกเป็นหมอขวัญเป็นผู้รู้
ของนาคมานาสาธิตเนาะเราไม่อยากให้หายไป
ครับผม
เขามาสาธิต
เพราะการทำขวัญนาคก็ทำให้ลูกหลานเราระลึกนึกถึงพระคุณนะ
มีท่านผู้ว่ามาชมเขาก็อยากให้ผมมาพอดีว่ารถติด มาช้า
อ๋อ